สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagles Book Club ซึ่งเป็นการแบ่งปันสาระความรู้ดีๆ ข้อคิดดีๆ มุมมอง และทัศนคติดีๆ โดยวันนี้เรามาในหนังสือที่มีชื่อว่า โรงเรียนสอนธุรกิจสำหรับคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณค่าของโอกาส 8 ประการที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจแบบเครือข่าย นอกเหนือจากศักยภาพการทำงาน ในวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่เครือข่ายที่ 1 ทำไมคุณถึงแนะนำธุรกิจนี้ คำว่าเครือข่าย เมื่อนำมาพิจารณา คุณจะเห็นได้ว่าบรรดาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้น ก็เป็นเพราะธุรกิจเหล่านั้นมีเครือข่ายลูกค้า เครือข่ายพนักงานขาย เครือข่ายจัดหาวัตถุดิบ หรือแม้แต่สถานีทีวีแห่งชาติ เราก็ยังเรียกว่าเครือข่ายสถานีทีวี รวมทั้งอินเทอร์เน็ตนับว่าเป็นเครือข่ายด้วย และกุญแจสู่ความสำเร็จทางด้านการเงินก็อาจจะสร้างขึ้นมาได้ด้วยการสร้างเครือข่ายเช่นกัน มีคนถามผมเสมอว่าทำไมผมจึงแนะนำธุรกิจเครือข่ายให้กับคนทั่วๆไป ทั้งๆที่ผมไม่ได้ร่ำรวยมาจากการตลาดแบบเครือข่ายสักหน่อย ครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ช่วงที่ผมปิดใจ ประมาณกลางปี 1970 เพื่อนผมคนหนึ่งได้ชักชวนผมให้ไปฟังการบรรยายโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ในฐานะที่ผมเป็นคนที่ชอบการศึกษาโอกาสการลงทุนต่างๆอยู่แล้ว ผมก็ตอบตกลงที่จะไปฟัง และการประชุมในวันนั้นก็คือ ประชุมเพื่อแนะนำเข้าสู่โลกการตลาดแบบเครือข่ายนั่นเอง หลังจากที่ฟังบรรยายจบ เพื่อนของผมก็ถามว่าคิดอย่างไรกับธุรกิจนี้ คำตอบผมก็คือมันน่าสนใจอยู่หรอก แต่ไม่ใช่สำหรับผม เมื่อเพื่อนถามผมว่าทำไมผมถึงไม่สนใจ ผมได้บอกเขาไปว่า ผมกำลังสร้างธุรกิจของตนเองอยู่แล้ว ทำไมผมต้องไปสร้างธุรกิจกับคนอื่นอีกล่ะ และผมก็บอกเพื่อนต่อไปอีกว่า ผมได้ยินข่าวลือว่าธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็เหมือนธุรกิจพีระมิดที่ผิดกฎหมาย แต่ก่อนที่เพื่อนจะพูดต่อ ผมก็กลับบ้านทันที ผมปิดใจและไม่ต้องการที่จะได้ยินอะไรเกี่ยวกับธุรกิจนี้อีกเลย ในช่วงกลางปี 1970 เป็นช่วงที่ผมกำลังยุ่งมาก เพราะนอกจากต้องทำงานประจำในตอนกลางวันแล้ว ในช่วงว่างหลังเลิกงาน ผมยังทำธุรกิจของตนเองอีกด้วย หลังจากที่ได้เข้าประชุมเกี่ยวกับการตลาดแบบเครือข่ายในครั้งนั้น ไม่นานธุรกิจของผมก็ประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านก่อนที่จะมีอายุถึง 30 ปีด้วยซ้ำ ดังนั้นผมจึงไม่ได้คิดถึงธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายอีกเลย เป็นเวลาถึง 15 ปี ต่อมาในช่วงเปลี่ยนใจ ราวๆช่วงต้นปี 1990 บิลซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ผมนับถือมาก เป็นคนเก่งกาจทางด้านการเงินและการดำเนินธุรกิจ ได้บอกผมว่า เขาได้เข้าร่วมทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ซึ่งบิลเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นมาจากการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มันจึงทำให้ผมรู้สึกแปลกใจมากเมื่อทราบเช่นนั้น ผมจึงถามเขากลับว่า ทำไมคุณจึงทำธุรกิจนี้ล่ะ คุณไม่ต้องการเงินอีกแล้วไม่ใช่หรือ บิลหัวเราะ และเขาก็พูดว่า ผมยังต้องการเงินอยู่ และฐานะทางการเงินของผมก็ยังดีอยู่ แต่ผมไม่ได้เข้าทำธุรกิจนี้ เพราะต้องการเงิน และบิลยังบอกอีกว่า เขาเรียกว่าธุรกิจกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภค เราไม่เรียกการตลาดแบบเครือข่ายอีกแล้ว และผมก็ถามบิลต่อ เพราะผมยังไม่เข้าใจเหตุผลของเขา บิลหยุดคิดสักครู่หนึ่งและตอบว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผู้คนมักจะขอร้องให้ผมช่วยบอกเคล็ดลับการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หลายคนถามว่าเขาจะลงทุนร่วมกับผมได้หรือไม่ พวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะร่วมทุนกับผมได้หรอก และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขามองหาการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ผมก็เริ่มเข้าใจเหตุผลของการเข้าร่วมธุรกิจนี้ของเขามากขึ้น ซึ่งเหตุผลหลักของเขาก็คือ ข้อ 1 เขาต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 2 เขาต้องการที่จะช่วยเหลือตัวเอง บิลได้พูดว่า ยิ่งผมช่วยให้คนเหล่านั้นร่ำรวยขึ้นด้วยการสร้างธุรกิจของเขาเองขึ้นมาได้มากเท่าไหร่ ธุรกิจของผมก็จะเติบโตขึ้นตามไปด้วย และ 3 เขารักในการสอนและการเรียนรู้ สำหรับธุรกิจเครือข่าย ผู้คนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ เป็นคนที่มองหาวิธีใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้ ผมรักการสอน รักการเรียนรู้ และรักการแบ่งปันความคิดให้กับผู้คนที่กระตือรือร้นที่จะเรียนอย่างไม่รู้จบ มันเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ และเป็นโรงเรียนธุรกิจชีวิตจริงที่ใหญ่มาก ในช่วงเปิดใจ ราวๆต้นปี 1990 ผมเริ่มเปิดใจและมุมมองที่มีต่อธุรกิจนี้เริ่มเปลี่ยนไป มองเห็นด้านบวกของธุรกิจนี้มากขึ้น ในขณะที่ผมอายุได้ 47 ปี ผมมีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้ว ผมจึงเริ่มศึกษาวิจัยธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายด้วยตัวผมเองอย่างจริงจัง และเมื่อไรก็ตามที่มีคนชักชวนผมไปร่วมเข้าประชุม ผมก็ตอบรับและไปฟังสิ่งที่พวกเขาพูด ผมเข้าไปนั่งร่วมประชุมกับพวกเขา เพื่อที่จะเรียนรู้ด้านบวกและด้านลบของบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายเหล่านั้น แทนที่จะปิดใจเหมือนเดิม แต่ผมกลับค้นหาคำตอบด้วยตัวผมเอง หลังจากที่ผมเข้าไปศึกษาธุรกิจเหล่านั้นมากขึ้น ผมก็เข้าใจว่าเพราะอะไรคนส่วนใหญ่มักจะเห็นด้านลบ เมื่อมองเข้าไปในธุรกิจนี้ครั้งแรก เพราะธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนี้จะเปิดประตูรับคนทั่วไป และประตูที่เปิดนี้ก็เป็นประตูที่ให้โอกาสทุกคนอย่างเสมอภาพและยุติธรรม นอกจากจะได้พบผู้คนมากมายหลายแบบตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ผมยังได้มีโอกาสพบผู้นำในธุรกิจนี้อีกหลายท่าน คนเหล่านี้บางคนเป็นคนที่ฉลาด มีเมตตา มีจรรยาบรรณ มีธรรมะ และเป็นมืออาชีพที่สุด คนหนึ่งที่ผมได้พบเจอจากประสบการณ์ในชีวิตธุรกิจของผม และเมื่อได้เข้าใจหัวใจของธุรกิจนี้ ได้พบผู้คนที่น่านับถือน่ารู้จักด้วย ตลอดจนได้เห็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมจึงไม่มีอคติกับธุรกิจนี้อีกเลย พ่อรวยของผมเคยสอนไว้ว่า คนรวยมองหาวิธีสร้างเครือข่าย ในขณะที่คนทั่วๆไปได้เพียงแต่มองหางานทำ ถึงแม้ว่าธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายอาจไม่ใช่ธุรกิจที่ทุกๆคนจะทำได้ แต่ธุรกิจนี้ก็เติบโตและเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังในโลกการเงินต่อไป ธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจสำหรับผู้คนที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจในอนาคต พร้อมๆกับการมองหาอนาคตทางด้านการเงินของตัวเองด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของเครือข่ายที่ 1 ทำไมคุณถึงแนะนำธุรกิจนี้ สำหรับเครือข่ายที่ 2 ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ